อ่านี่นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับบรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนตกหนักนะครับ ไม่มีอะไรมากครับความสุขของผมนะครับในช่วง เที่ยงเที่ยงอ่ามาดูแม่ไก่กับลูกไก่นะครับนี่เป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง แม่นี้นะครับลูกเรือไหลนะครับอ่าลูกเรือไหลคู่เกิดเก่งนะครับ อ่าเป็นเรือไหลชุดแรกชุดแรกเลยนะครับที่ทำได้ลูกเอาไว้นะครับ อ่าได้ผู้สองเมียหนึ่งนะครับ ตัวผู้เก่งทั้งสองตัวนะครับ อ่าตัวเมียหนึ่งตัวนี่คือแม่นี้แหละครับ เอามาเข้ากับ อ่าเป็นไก่นะครับเป็นไก่มาล่อนะครับมาล่อสั้น นะครับล่อไปตีไปเก่งตอนนี้เก่งนะครับแต่เป็นไก่ไม่โตไก่ลอยสองโลหกเองนะครับ แต่ตีตาอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับพ่อไก่ตัวเนี้ย แต่ไม่ใช่ไก่ผมหรอกนะครับนะผมก็เลยเอาแม่นี้แหละเอาไปฝากผสมมา ได้ลูกทั้งหมดเก้าตัว นะครับ อ่าก็เลยมานั่งดูไก่นะครับไม่มีอะไรครับผมความสุขนะครับความสุขของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ นี่ นะครับนี่ก็อีกล็อกหนึ่งนะครับนี่นะครับ อ่าล็อกนี้โตแล้วนะครับประมาณสองเดือนก็เลยปล่อยนะครับนี่เห็นไหม อ่านี่นี่นี่ปล่อยปล่อยนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นลูกกุลาดำนะครับแม่เบอร์หนึ่งเลยนะครับพ่อก็เป็นไอ้เขียวตีแสน นะเรียกมันไอ้เขียวตีแสนนะครับไก่ตัวนั้นเพราะว่ามันตีไฟแสนมานะครับ ผมได้ตังค์ครับไฟนั้นนะครับ นะ นะครับ ความชอบของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ ผู้ชายบางคน นะชอบนาฬิกาสะสมนาฬิกาชอบรถหรู สะสมรถ อ่าอันนี้ก็ไม่ว่ากันหรือบางคนชอบส่องพระ นะครับ มันความชอบมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างผมผมชอบไก่นะครับ ผมคิดอะไรไม่ออกนะครับปวดหัว หรือเครียดหรือเจอปัญหาเจอ อะไรหนักๆมานะครับในแต่ละวันผมไม่รู้ผมจะทำไงนะครับ วิธีการแก้ปัญหาของผมคือการลงมานั่งดูไก่นี่แหละครับ ปัญหาของผมมันก็หายไปความเครียดผมมันก็หายไปนะครับนี่เพียงแค่ว่าเออผมอยู่กับไก่คือ มันเป็นสิ่งที่ผมมีความสุขแล้วครับ อ่านะครับนี่ เขาบอกถ้าตั้งใจลงมือทำ มันก็ย่อมจะประสบผลสำเร็จได้นะครับ นะครับอ่าไม่ท้อก็ขอทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับมันต้องมีดีบ้างแหละ <laughs> ส.หลักเพชรครับ